ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พามาเบิ่ง มะเขือเปาะในกระสอบนะครับ พอดี อัปเดตนะครับ อัปเดตต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เคยลงไปนะครับ วิธีการ แก้ปัญหาปลูก หยังบ่ได้ในหน้าฝนนะครับ ผมก็เลยทดลองปลูกในกระสอบนะครับ ปรากฏว่า ผลที่ได้นะครับ ผู้ตอบโจทย์ได้ก็คือนี่แหละครับ ตัวเขาเองนะครับมะเขือเปาะนะครับ เขาก็สิ เป็นจั่งใดนะครับ ก็ ดูด้วยตาก็น่าจะฮู้นะครับ ว่าปลูกแบบนี้โอเคบ่นะครับ อันนี้ผ่านไป1อาทิตย์นะครับ ประมาณอาทิตย์นี่แหละนะครับ ก็ ทุกต้นก็ติดนะครับ ก็มีต้นหนึ่งนะครับ ผมปลูกใหม่เมื่อวานนะครับ มันบ่ติดนะครับ ก็สาเหตุก็ น่าจะ รดน้ำหลายโพดนะครับ เฮ็ดให้โคนเขาเน่านะครับ อันนี้ก็เลยรดมื้อละเทื่อก็พอนะครับ ตะกี้ก็รดเช้าแลงเช้าแลงเนาะ อันนี้ก็รดแต่ยามแลงเทื่อเดียวพอนะครับ บักเขือนี่เขาบ่ค่อยมักน้ำหลายปานใดนะครับ แต่ว่าเราก็ให้มีความชื้นอยู่ตลอดนะครับ อย่าให้เขาแฉะเกินไปนะครับ นี่นะครับ มะเขือเปาะในกระสอบนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าการปลูกในกระสอบเนี่ย แก้ปัญหาพวก ดินอมน้ำนะครับ พวกดินทรายอมน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ฝนทิ้งช่วงไปหลายมื้อนะครับ อาจสิตกแหน่ แต่ว่าบ่ได้ตกแฮงนะครับ ตกพอลิ่นๆนะครับ พอลิ่นๆก็สามารถ ปลูกผักปลูกหยังได้นะครับ ลงพืชผักลงได้ นี่ก็ลงฟักทองไปนะครับ จุดที่2นะครับ ชุดแรกอยู่ฝั่งทางนี้เนาะ นี่ชุดแรกครับ นี่ชุดแรกนะครับ ชุดแรกอันนี้ก็ห่างกันมาประมาณ10กว่ามื้อเกือบ20มื้อนะครับ ก็มาลงชุด2นะครับ ต่อไปก็จะลงชุด3ไปเรื่อยๆนะครับ แถวยาวลงไปทางล่างจนฮอด ข้างล่างกลางๆก็สิเป็นพวกผักบุ้งแก้วนะครับ ผักบุ้งแก้วนี่ปลูก ใส่ ถึงโคกเลยครับ บ่ได้ใส่ในน้ำนะครับ ก็เจริญเติบโตได้ดีคือกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตมะเขือเปาะส่ำนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดพี่น้อง สนใจ เดี๋ยวสิอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ การว่ามัน เจริญเติบโตได้ดีส่ำใดนะครับ จักมื้อจักเดือนนะครับจั่งสิค่อยได้เก็บหน่วยนะครับ การบำรุงรักษาแนวใดนะครับ คอยมาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ